สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดียามสายๆครับ วันนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงครับ
จับทีไรก็
ไปไหนครับ
จับทีไรก็ตรึงตรึง
อะไร
รถไม่มีน้ำมันทุกทีรถ
โอ
จับ้ทีไรน้ำมันหมดทุกทีเลย
ยังไงทำไมจับทีไรน้ำมันหมดทุกทีเลย
หกสิบสอง
เหลือกี่กิโล
หกสิบสอง
หกสิบสองกิโล ไปไหนพี่ ไปไหน
ดูครับ
ไปเอาอะไร
เอาเหล้าซื้อของขวัญก่อนครับ
โอ้ ต้องเอารถใหญ่ไปเลยอ่ะ
ครับ
ป๊าด
จัดนี้จะรัดจัดชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่วะ
ชุดใหญ่ครับ
มีคาราโอเกะด้วยนะคืนนี้
คาราโอเกะ
มาดูใครจะร้อนครับคืนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะจัดตรงนี้แหละครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเอารถออกให้หมด นี่ผู้เอบอกจะจัดตรงนี้แหละ เราจะตั้งโต๊ะของขวัญตรงนี้เลย เย็นนี้ครับ เดี๋ยว ไปเอาเสบียงก่อน ไปจัดเสบียงก่อนครับ ซื้อไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ไปเอาครับเดี๋ยวเอา Ford Ranger ไปขนมา เดี๋ยวจะเอาดีแม็กไปล้างด้วยครับ จอดไว้จน โอ้โหอยากย้ายขึ้นเลยเห็นไหม จอดจนอยากย้ายขึ้นน่ะ จอดนานครับ นี่ คืนนี้มีแสดงสดด้วย ใครเล่นเป็นก็จัดเลยคืนนี้นี่ครับ คืนนี้มีแสดงสดครับ เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว หมอลำหมอลำ นี่ ใครเล่นเป็นก็จัดเลยเด้อคืนนี้เด้อ <laughs> ดูน้องนนท์ทำอะไร นนท์ทำอะไร
ของญี่ปุ่น
ฮะ
ของญี่ปุ่นครับ
โอ้ คืออะไรนี่
พวกสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับ
ติ๊กเกอร์ ไปติดตรงไหน ฮะ
ในรถประตูอะไรเงี้ยครับ
โอ้ของเก็ตเลยเหรอ
ครับ
ของแท้เลยบ่
อันนี้มันแผ่นหลังโลโก้
ของแท้เลยบ่
เท่เลยครับ
โอ้ยี่ห้อเจ็ตเลยอ่ะกี่บาทเนี่ย
พันแปด พันแปดมั้งครับ
พันแปด
น่าจะประมาณ
อันนี้อะไรอ่ะ
ติดหลังติดตรงกระจกมันจะบายบาย
โอ
สะท้อนแสง
้ ติดตรงกระจกอันนี้ล่ะ
เขาให้มาปิด
อันนี้อะไร
ไอ้ตรง ไอ้ตรงไหนตัวล็อกประตูอ่ะไอ้ ตรงนั้นอ่ะ
อืม โอ้โห หมดเท่าไหร่ชุดนี้
ประมาณน่าจะ สองสามพัน
สองสามพันแค่นี้นะ
ครับ
นี่ก็ของแท้เลย
เท่ครับ
ญี่ปุ่นเลยอันนี้ล่ะ
เขาแถมมาให้ไม่รู้
นี่ล่ะ
นี่มันเป็นแม่เหล็กอะครับ
ของแท้เหมือนกัน
ครับ
โอ้โห
ก็จะเอาไปติดตรง ไม่ให้มันเป็นรอย
เอ้าอันนี้มันมีกี่อันนี่
สองอันครับ
อ๋อ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มเลยครับ คันนี้ นี่ พี ซี เอ็กซ์ นี่เอาไปแต่งสวยแล้วนะนี่ สวยเลยนี่ เดี๋ยว บ่ายๆเดี๋ยวจะจัดการเอารถไถรถอะไรออกให้หมดครับ เอารถกระบะรถเก๋งออกให้หมดเลย นี่ คลุมผ้าไว้นานแล้วคันนี้ ติดเครื่องก่อนครับ เอาไปล้างก่อน ตั้งแต่ทำสีมายังไม่เคยเข้าร้านอัดฉีดสักทีเลย เดี๋ยววันนี้จะเข้าไป ล้าง ซื้อผ้าคลุมมาคลุมไว้หน่อย เอาไว้ให้ เอาไว้ให้ ลูกชายครับคันนี้ ไว้ให้ตาต้าขับ คันนี้จะเก็บไว้ให้ตาต้าเลยครับ เป็นรถของตาต้าไปเลย โตมาเขาต้องเป็นวัยรุ่นแน่นอน นี่ครับ แบบนี้เลย วัยรุ่นต้าชอบ แต่งให้แค่นี้แหละ ที่เหลือก็ อยากแต่งแบบไหนก็ไปแต่งเอาเองครับ มอบให้เป็นมรดกลูกชายไปเลยคันนี้ โอ้จะออกได้ไหมเนี่ย นนนยกนี้ขยับหน่อยเลย โอ้เปียโน ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อู้หนักเหมือนกันนะเนี่ย อู้ ไม่ธรรมดา ยี่ห้ออะไรนี่ เออ เล่นเป็นมานอเนี่ยเรามาดิ เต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  เตร เตร ไป เดี๋ยวรถไปทิ้งไว้ที่ร้านล้างอัดฉีดก่อน รถเยอะหรือเปล่าไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดิ อึ๊บ อู้ ถอยเกือบไม่ได้อะ พ้นไหมเนี่ย ดู ไม่รู้ว่ารถเยอะหรือเปล่านะร้าน เดี๋ยวจะให้ล้าง ในห้องเครื่องด้วยครับ นู่น ถังน้ำแข็ง เอาน้ำแข็งมาลงไว้เรียบร้อยแล้ว เสียดายจานชูไม่ได้อยู่ครับ โอ้จานชูกับเราน้อย ไม่ยอมอยู่กินปีใหม่เลย บอกว่า ติดไป งานแต่งเพื่อนหรือเปล่า นัดเพื่อนไว้ เอ้า รถบอกเอกขึ้นจอดไว้นี่ เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนสะดุดสะดุดฮะ ไม่ได้ขับนานครับ เย็นนี้เจอกันครับ อยู่ที่โทนหนึ่งครับ ติดของขวัญติดไม้ติดมือมาด้วยเด้อมาจับของขวัญ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับของขวัญปีนี้ครับ อู้รถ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  ล้างอัดฉีด เลี้ยวซ้ายอ้าว เฮ้ยล้างดีคาเคมาเปิดอยู่ทางนี้เหรอ ผมมาล้างร้านนี้ประจำครับ อู้ เสียงอะไรวะ ดังตุลุบตุบตุบเลย โอ้ รถหลายคันตัวนี้ จอคิวเพียบเลย เดี๋ยวให้บอกป๋าแกก่อน อึ๊บ โอ้ งานเยอะแท้ รถเต็มเลย สวัสดีครับป๋า
กูเอ๋โทรมาอยู่
ฮะ
พอดีเห็นอยู่
คันนี้นะ
คันไหน
เดี๋ยวเอาคันนี้จอดทิ้งไว้ก่อน
ได้ได้ได้ไม่ด่วนเนาะไม่ด่วน
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาให้อีก ตอนเที่ยงก็เสร็จมั้ง
นะ
<laughs> บอก นี่ต่อคิวเลยบ่นี่
เนี่ยแม่ว่าไปจอยเลย
หนึ่งสองสาม ข้างในด้วย โอ้ ผมล้างห้องเครื่องด้วยนะครับ
ได้ได้ได้ไม่ด่วนเนาะไม่ด่วนเนาะโอเค
ครับ ดับไปผมเลยเด้อ
ได้ได้ได้
ครับ ไม่ด่วนไม่ด่วน โอ้ช่วงนี้ รถเต็มเลยครับจอด คือร้านนี้ใช้ประจำครับ ร้านหมวดนัด คือ แทบจะไม่ต้องเอารถมาให้หรอกจริงๆเกก็ไปเอาได้ครับเพราะว่าล้างประจำอยู่แล้ว แต่วันนี้ว่างก็เลยเอามาคันนี้มาทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวพาอาจารย์โอไปเอา อ่าเครื่องดื่มก่อนครับ ไป นี่หมวดนัดคาเคครับ ตรงนี้ไปขนเครื่องดื่มก่อน เสร็จเดี๋ยวเอาคันนี้แหละมาจอดอีกคันหนึ่ง เอ้า เปิดหน่อยลูกพี่ โอ้ มันกดยากจริงๆเลย เออ
ยาก
เออ ไม่รู้เป็นไรมันกดยากมากเลย นี่ปุ่มเนี่ย ปุ่มนี้ก็กดแทบไม่เล่นอ่ะ เนี่ย พอเล่นปุ๊บ กดหายไม่หายได้ป่ะเนี่ย เนี่ย ไม่ยอมหายเห็นไหม ต้องไปเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ไม่หายเลย
ซื้อรถใหม่ ซื้อรถใหม่
ไม่หายเลยพี่ กดดิ
ต้องซื้อรถใหม่ถึงจะหาย
โอ้ คันนี้ผ่อนจนเสร็จงวดอ่ะ ภูมิใจแล้ว ตอนแรกว่าจะขายครับ ก็เลยไม่ได้ขายแล้ว เพราะว่า รถตู้ก็วิ่งส่งนักเรียนแล้ว ตอนแรก ซื้อรถตู้มากะว่าจะไม่ได้ ไปวิ่งนักเรียนนะกะว่าไว้ใช้นะครับ แต่ทีนี้มันก็ ไปส่งลูกส่งเพื่อนๆเขาก็พอดีเต็มรถพอดีเลย ไปดูครับเสบียงเรามีอะไรบ้าง เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ร้านอยู่ตรงไหนพี่
เลี้ยวขวา พี่ซื้อของขวัญเลยป่ะ
ยังเดี๋ยวมาซื้อเองนะเนาะ
ซื้อเลย
ไม่รู้ได้
<laughs> เราดูเย็นนี้ของใครจะมีของขวัญใครจะได้อะไรบ้างเนาะเย็นนี้นี่